สวัสดีค่ะทุกคน ไปทำธุระให้สามีเสร็จแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาสามีให้ไปซื้อ ช็อกโกแลตให้นะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีช็อกโกแลตเนาะ ก็เลยไปซื้อช็อกโกแลตให้
Cannot open.
No, I cannot open.
It's so hard to open.
So hard to open.
Yeah, I tried.
อือฮึ ของนาง ก็ได้แล้วนะคะ สามห่อนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอาวางไว้บนนี้ค่ะนะ นี่เหลือก็ เดี๋ยวกลับมานะคะ ออกผู้สาวน้อยได้ตัวนี้ได้ เราก็ไปได้ เจลใส่ผมให้ลูกนะคะตะกร้ามาด้วย ถาดฟุตบอลนะคะ เล็บคุณนาย
This one
ผ้าพันคอคุณนาย
this is the
คุณนายเขาอยากได้ผ้าพันคอนะทุกคน ก็เลยเอามาให้เขา นะ สีคุณนาย แล้วก็ อันนี้เรา ซื้อมานะคะอยากรู้ว่ามันเป็นเช่นไร เป็นอย่างไรเพราะว่าไม่เคยไม่เคยไม่เคยใช้เนาะ How to do this or use uh, alright ก็ วางให้ตรงบล็อกเนาะ Alright so mm-hmm. Mm-hmm. Oh, yeah. How is it like? How is it look like? Take it.
ฉันเอ๊ะอืม Nice. กำลังดีนะคะ เราอยากได้มา ใส่ผลไม้แล้วก็ขนมนะ โอเค it's nice nice. And then the, this one ตัวนี้นะคะทุกคน เราไป Good will มา แล้วทีนี้ <laughs> ขายอยู่แค่เจ็ดเหรียญนะทุกคน ก็เหมือนใหม่เลยนะ Look like new นะ You see inside the box plastic and pack still <laughs> closed. Looks new. แน่นมาก เอามาให้ Good will สงสัยเขาดึงออกใช้ไม่ได้มั้ง ใหม่อะทุกคน โอ้ ใหม่ กิ๊กเลยอะ
Hmm, open.
It's new. Seven dollar. It's new. Look at this. From Goodwill. It's new.
Yeah, it's a meal.
And then uh, see park ยังไม่ทันได้เปิดใช้เลยอะ Seven dollar.
There we go then.
อ๋อต่อไปไปตะหลิวไม้ไผ่มานะคะทุกคน Just bamboo, made from bamboo. That for my daughter. นี่ It's done. ไม่คิดว่าจะได้อันใหม่ทุกคน It's new. โอเคไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย.